ค้างจ่ายอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณที่ผมจำได้นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ แปด นโยบาย หนึ่งนะครับ โครงการ โยศนะครับไปโยไปไปทัศนศึกษาของขุนดาวะ งบประมาณที่ตั้งไว้ตรงนั้น แปดหมื่น บาท
ค่ะ จากที่ท่านนายกแถลงนโยบายไปอะค่ะนายกคิดว่าจะพัฒนาบ้านหารเนี่ยค่ะอันดับแรกคือนโยบายอะไรคะท่านนายกตรงนี้
เออนโยบายบ้านหารอันดับแรกนะครับ คิดว่า ในเรื่องของ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนนะครับ ในสืบเนื่องว่าเป็นเทศบาลอยู่ใกล้กับเมืองใหญ่แล้วก็ความหลากหลายทางสังคมนะครับ แล้วก็ จะเป็น อันดับแรกแล้วก็เป็นในส่วนของการกระตุ้นในความเป็น ตัวตนของบริบทของบ้านหารให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องอาชีพในเรื่องของความได้เปรียบกับหาดใหญ่กับ บ้านหาร
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ สุขภาวะของพี่น้องนะครับประชาชนนะครับตั้งแต่ เด็กอยู่ในครรภ์จนกระทั่งถึงคนชราผู้สูงอายุนะครับว่าเป็นมิติที่เกี่ยวเนื่องกับบริบททางการกระจายอำนาจ
ค่ะ
เราจะมองจุดนี้เป็นเป็นหลักนะครับ
ค่ะแล้วคือทราบว่าท่านนายกดำรงตำแหน่งสมัยนี้เป็นสมัยที่ห้าใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนสมัยที่สี่
สมัยที่สี่ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ด้วย
ผมเป็นคนในพื้นที่ครับเกิดที่บ้านหารนะครับหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วท่านนายกคิดว่าคือบ้านหารเนี่ยค่ะท่านนายกอยากจะให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดคะท่านนายกตรงนี้
ในบ้านหารเนี่ยในทัศนะในในทัศนะมุมมองของผมเนี่ยบ้านหารเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ location ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในบริบทที่มองไว้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ อาศัยนะครับเป็นบ้านหารน่าอยู่นะครับเพราะบ้านหารเนี่ยหนึ่งเนี่ยจากคลองแหจากหาดใหญ่มาเนี่ยท้องถิ่นที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็ก็เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเป็นมีโรงงานแต่บ้านหารไม่มีโรงงานนะครับอยากจะบ้านหารเป็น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 
ค่ะ ค่ะ
เทศบาลเป็นท้องถิ่นที่ที่น่าอยู่อาศัยนะครับในเรื่องบริบททุกๆมิติในเรื่องของ location ในเรื่องของบริบทตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ด้วยความที่เป็นเมืองเกษตรกรรมด้วยใช่ไหมคะท่านนายกทราบว่าคือการปลูกผักของชาวบ้านในหลายๆพื้นที่นะคะ
ครับผมครับ ชาวบ้านเยอะครับ
คือบ้านหารเองก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงของการทำเกษตรกรรมตรงนี้ค่ะ
การ ใช่ครับ
ท่านนายกคิดว่าจะขับเคลื่อนนโยบายตรงนี้ยังไงบ้างคะท่าน
เออในนโยบายการขับเคลื่อนกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของโดยเฉพาะเศรษฐกิจ ในในชุมชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นการทำเกษตรกรรมในเรื่องของผักผลไม้เนี่ยและโดยเฉพาะผักที่บ้านหารไม่ว่าจะเป็นหลายๆผักที่ทำอยู่เนี่ยแบบให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ย มีความพอเพียงมีความเป็นอยู่ในในอาชีพอย่างพอเพียงและก็กระตุ้นในเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถนะให้การ ปลูกในการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นแล้วก็มีให้พี่น้องประชาชน มีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็มีรายได้เพิ่มขึ้นและก็สุดท้ายหมายถึงว่า ผักทุกอย่างเนี่ยเป็นผักที่ปลอดสารพิษจริงๆนะครับ
ค่ะแล้วคือนโยบายที่ท่านนายกได้ได้หาเสียงไว้อะค่ะสโลแกนของท่านนายกคือ
ของผม วิสัยทัศน์พัฒนาสามัคคีนะครับเพราะว่าในบริบทของวิสัยทัศน์ในเรื่องของ สโลแกนเนี่ยหมายถึงว่าตั้งใช้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะครับเริ่มมาเนี่ยมันจะมีอยู่สามคำด้วยกันนะครับเอาวิสัยทัศน์คือการมองไปวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับพัฒนาคือ development คือคือต้องให้มันจากดีแล้วก็ให้ดีขึ้นไปสามัคคีก็ถ้าหากว่าใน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 องค์รวมของตำบลบ้านหารไม่ว่าจะในทุกภาคส่วนถ้าไม่มีความสามัคคีกันขับเคลื่อนงานอะไรต่างๆมันก็ไปเป็นไปตามเป้าหมายได้นะครับหลังจากนั้นก็เกิดมาว่าสามสามอย่างนี้ก็ต้องไปด้วยกันนะครับวิสัยทัศน์พัฒนาสามัคคีครับผม
ค่ะแล้วความรู้สึกของท่านนายกเองค่ะที่ได้รับตำแหน่งเป็นสมัยที่สี่ท่านนายกคิดว่าตรงนี้
ในสมัยที่สี่ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ พี่น้องให้ความอบอุ่นหมายถึงในเรื่องของสมัยที่สี่เนี่ยบังเอิญเนี่ยผมพี่น้องให้โอกาส ลงคนเดียวนะครับ โดยมีจุดแข็งว่าผมคณะผู้บริหารนะครับรองนายกก็อยู่ด้วยกันเสมอและก็การขับเคลื่อนงานโดยมีด้วยหลักธรรมาภิบาลจริงๆมีความโปร่งใสตัวชี้วัดตัวบ่งชี้ หมายถึงว่าสัมผัสได้นะครับทุกๆมิติครับผม
คือสามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ครับทุกๆมิติ
ค่ะสมัยที่ห้าอีกหรือเปล่าคะท่านนายกต้องลงด้วย
สมัยที่ห้าเป็นเรื่องอนาคตครับไม่แน่นอนครับเพราะเราไม่แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านนายกฝากทิ้งท้ายถึงประชาชนบ้านหารค่ะ
เอ่อ บ้านหารเนี่ยอยากจะทิ้งท้ายให้กับพี่น้องประชาชนตำบลบ้านหารของเราเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับว่า ในมิติในความสามัคคีเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถ้าผมเป็นการประเมินเนี่ย เรามีปัจเจกชนอยู่สองศาสนานะครับ พุทธกับอิสลามเนี่ยเราอยู่ด้วยกันตอนนี้เนี่ยประเมินว่าแบบ แบบไมตรีจิตมีเราสำนึกเกิดบ้านหารด้วยกันฝังทารกอยู่ที่นี่อาศัยอยู่ที่นี่แล้วเราจะต้องไปด้วยกันแล้วก็ให้เป็นความสามัคคีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานนะให้ก็ได้รู้จักมีกิจกรรมเสริมให้ว่าเรานี่คือบ้านหารนะครับนี่ให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้ว่า ผม พยายาม control ในเรื่องนี้เนี่ยให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างนะครับในเรื่องของความสามัคคีนะครับให้พี่น้องประชาชนในตำบลบ้านหารครับผม
โอเคค่ะ